สวัสดีวันรัฐธรรมนูญที่ยังไม่มีรัฐธรรมนูญจริงๆใช้ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าสู่กันฟัง TV24 สถานีประชาชนนะคะ ดิฉันลดาวัลย์วงศ์ศรีวงศ์แล้วก็ท่านอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยท่านวิภูแถลงพัฒนภูมิไทยนะคะ ก็คงจะต้องเล่าเรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนะคะ
ครับ เพราะวันนี้เป็นวันสำคัญ
<laughs> ค่ะใช่ค่ะ
ในประวัติศาสตร์ชาติไทย
ค่ะ
วันที่ 10 ธันวาคม วันนี้เป็นวันที่เมื่อ 83 ปีที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานรัฐธรรมนูญให้กับปวงชนชาวสยาม
ค่ะรัชกาลที่ 7 ค่ะ
เรียกเต็มยศว่า รัฐธรรมนูญฉบับถาวร
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าไม่เคยถาวรเลยครับ วันนี้เรามีรัฐธรรมนูญมาแล้วถึง 19 ฉบับนะครับ
ค่ะเกือบ20แล้วนะคะ19 ฉบับค่ะ
กำลังรอฉบับที่ 20 อยู่
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ต้องทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านว่าประเทศของเราคงจะมีปัญหา เพราะประเทศอย่างประเทศสหรัฐอเมริกาตั้งแต่เขาตั้งประเทศมานะเขามีรัฐธรรมนูญฉบับเดียวเท่านั้นอาจจะมีการแก้ไขบ้างให้มันสอดคล้องหรือว่า ให้มันเข้ากับยุคสมัยและก็กาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
แต่ประเทศของเราเนี่ย มีรัฐธรรมนูญมาแล้ว19ฉบับและกำลังรอฉบับที่20อยู่ และรัฐธรรมนูญฉบับวันที่10ธันวาคม2475เนี่ยถือว่าเป็นฉบับถาวรแต่ก็ยังไม่ได้ถาวรอะไรเลยเพราะถ้าถาวรต้องคงอยู่
ค่ะ อืม
จนถึงทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นจึงกำหนดให้วันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งเป็นวันรัฐธรรมนูญเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงอย่างน้อยๆก็คุณูปการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานรัฐธรรมนูญให้กับปวงชนชาวสยาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และบุคคลที่เราจะต้องลืมไม่ได้เป็นอันขาดก็คือคณะราษฎร
ค่ะ
ซึ่งได้มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงการปกครองในตอนเช้าตรู่วันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช
ค่ะ
2475 และเกิดรัฐธรรมนูญ ชั่วคราวฉบับแรกขึ้นมาในวันที่
ค่ะ
27 มิถุนายน
ค่ะหลายคนก็อาจ
ตรงนั้นแหละครับเป็นสาระสำคัญเลยครับ
ใช่เขาอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคณะราษฎรถึงเกิดขึ้นได้อย่างไรใช่ไหมฮะถึงทำไมถึงกล้ามาเปลี่ยนแปลงการปกครองถึงขนาดนี้นะคะ
ครับ ครับ ครับที่จริงมันเป็นสายธารทางประวัติศาสตร์อยู่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 แล้วมี มีข้าราชการมีขุนนาง เชื้อพระวงศ์ก็พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยที่ไปศึกษาในต่างประเทศ
ค่ะ
ก็เสนอให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงการปกครองเพราะไปเห็นในยุโรป
ค่ะเริ่ม มาตั้งแต่รัชกาลที่5แล้ว
ตั้งแต่รัชกาลที่ 5แล้วพระองค์เจ้าปฤษฎาง
โอ้ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
บอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่ประเทศสยามต้องเปลี่ยนแปลงการปกครองเยี่ยงอารยะประเทศ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะจะนำพาประเทศไปสู่ความเจริญและความเป็นอารยะ
ค่ะ
แต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ยังไม่ถึงกับเปลี่ยนแปลงการปกครองมาสู่ระบบรัฐธรรมนูญหรือกษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
แต่ได้ปฏิรูปประเทศครั้งสำคัญ
ค่ะ
ยกเลิกพวกจตุสดมเวียงวังคลังนาแล้วก็มีกระทรวงทบวงกรมเกิดขึ้นแล้วก็พัฒนาประเทศ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แล้วก็ในสมัยรัชกาลที่ 6 สายธารประวัติศาสตร์ในช่วงนั้นก็ก่อให้เกิด ข้าราชการชั้นผู้น้อย
ค่ะ
ได้ก่อการ ยึดอำนาจแต่ไม่สำเร็จ
ค่ะ อืม
เป็นกบฏรศ130 หลังจากสร้างกรุงเทพมาแล้ว130
ค่ะ
ปี
ค่ะ
ผู้นำในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยยศแค่ร้อยเอกเองนะครับร้อยเอกหลิงศรีจันทร์
อืม
ขุนทวยหานพิทักษ์แล้วก็
ค่ะ
ร้อยตรีเหรียญศรีจันทร์พี่กับน้อง
ค่ะ
และอีกหลายๆท่านแต่ไม่สำเร็จครับ
โอ้ค่ะก็เลยกลายเป็นกบฏ
ครับ
แล้วย้อนไปรัชกาลที่5อีกนิดหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่แสดงเห็นว่าพระองค์ท่านนั้นให้สิทธิเสรีภาพก็คือประกาศทรงประกาศเลิกทาสนะคะอันนี้ก็เห็นว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยยกระดับขึ้นมาเลย
ครับ เลิกทาส สอดรับกับสิทธิมนุษยชน
ค่ะอันนี้ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านใช่ค่ะ
แล้วก็ตั้งกระทรวงทบวงกรม เมื่อก่อนมันเป็นเวียงวังคลัง
คลังนา
นา
ค่ะ
แล้วก็ปรับปรุงประเทศให้มันทัดเทียมกับอารยประเทศเพราะพระองค์ก็ประพาสทวีปยุโรปถึง2 ครั้ง
ค่ะ
นี่คือเรื่องสำคัญ
ค่ะ
แต่ในที่สุดก็วันที่เช้าตรู่วันที่ 24 ตอนย่ำรุ่งของวันที่ 24 มิถุนายนพุทธศักราช 2475 คณะราษฎรอันประกอบด้วยทหารพลเรือน นะครับแล้วก็ นักวิชาการผมขอเรียกว่านักวิชาการดีกว่านะครับได้เปลี่ยนแปลงการปกครองมันสมองของผู้ก่อการในวันนั้นก็คือหลวงประดิษฐ์มนูธรรมที่จบอังกฤษจากฝรั่งเศสเห็นว่าถึงเวลาที่ประเทศไทยจะต้องเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อให้สอดรับกับการเปลี่ยนแปลง ของโลกและก็ต้องการในประเทศเป็นประเทศอารยะและหัวหน้าคณะ
ค่ะ
ราษฎรในขณะนั้นก็เป็นทหารนะครับเป็นพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา
ค่ะ
ฉะนั้นในประเทศไทยในคุณูปการนอกจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 แล้วที่จะลืมเสียไม่ได้คือ คณะราษฎรโดยเฉพาะมันสมองของคณะราษฎรอย่างหลวงประดิษฐ์มนูธรรมหรือนายปรีดีพนมยงค์บุคคลผู้นี้วันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก
ค่ะ
องค์กรที่เรียกว่ายูเนสโกหรือองค์การยูเนสโกแห่งสหประชาชาติเนี่ย
ค่ะ
ยอมรับให้อาจารย์ปรีดีพนมยงค์นี่เป็น บุคคลสำคัญของโลกครับ
ค่ะ
แล้วพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาต่อมาเป็นพลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาก็เป็นเชษฐบุรุษ
อันนี้เป็น ค่ะ
ฉะนั้นสองคนนี้ถือว่ามีคุณูปการต่อประเทศที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกและคนไทยจะลืมเสียไม่ได้
ใช่ค่ะ
และเลขาธิการรัฐสภาคนแรกคืออาจารย์ปรีดีพนมยงค์นะครับ
อืมโหบุคคลสำคัญทั้งนั้นเลย
เปลี่ยนแปลงการปกครองและกลัวว่าพื้นฐานจะไม่แข็งแรงก็ได้ประสาทการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพื่อรองรับเพื่อให้ความรู้ให้การปกครองในระบบประชาธิปไตยในก้าวไปข้างหน้าครับนี่คือคุณูปการที่ยิ่งใหญ่มาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ศิษย์ของลูกแม่โดมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในยุคก่อนๆยุคต้นๆจนกระทั่งถึงยุคก่อนๆเนี่ยนะคะเขาภาคภูมิใจกับสถาบันของเขามากว่าเป็นจุดก่อกำเนิดของการเมืองการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยคือว่าเข้มแข็งมากอุดมการณ์เข้มแข็งมากในรุ่นนั้นนะฮะ
ครับ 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 ครับ
ก็เพิ่งเขียนมาเป๋ๆในรุ่นหลังๆนี้เท่านั้นเองมีคนความสับสนมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึง
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยกับสถาบันที่โอ้โห
ว่ายังมีจิตวิญญาณของผู้ประสาทการอยู่ไหมยังมีจิตวิญญาณของธรรมศาสตร์อยู่ไหมเพราะธรรมศาสตร์ก็มีคติพจน์ว่าเรารักมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพราะธรรมศาสตร์สอนให้เรารักประชาชน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
และวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันก่อตั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะ
อ่าใช่ค่ะ
วันนี้นะวันที่ 10 ครับวันนี้ครับ
วันนี้วันที่10 ธันวาคมนะคะนี่ก็ลูกแม่โดมคนหนึ่ง
ครับ
นะเราภาคภูมิใจแต่ว่าเราก็ สะเทือนใจนะในยุคที่ ทำให้หลายคนเขาสับสนในบทบาทนะคะแทนที่จะเป็นหลักให้กับประชาชนทีนี้ย้อนไปตรงที่หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่อาจารย์เล่ามาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะที่บอกว่าเศรษฐกิจมันตกต่ำไปทั่วโลก
ครับ ครับ ตกต่ำครับ
ก็เลยเป็นผลกระทบมาถึงไทยนะคะรัชกาลที่7ท่านก็ทรงแก้ไขเศรษฐกิจก็คือมีการปลดข้าราชการออกใช่ไหมฮะเพื่อความอยู่รอดของทางด้านเศรษฐกิจนะฮะก็เลยทำให้หมู่ข้าราชการเขาไม่พอใจใช่ไหมคะ
ปลดข้าราชการออก ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับอุดมการณ์ประชาธิปไตยอิทธิพลทางต่างประเทศด้วยนะก็ได้เข้ามานะคะแล้วก็รัฐบาลก็มีการอะไรออกกฎหมายเก็บภาษี
ครับ ครับ
นะฮะทั้งภาษีโรงเรือนภาษีที่ดินภาษีจากราษฎรอันนี้ทำให้หมู่ข้าราชการไม่พอใจ
ไม่พอใจนี่คือสาเหตุแต่วันนี้ถ้ามาวิเคราะห์ประวัติศาสตร์เนี่ยปัจจัยชี้ขาดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอยู่ที่เศรษฐกิจจริงๆแม้แต่
อันนี้ก็เป็น ใช่ค่ะ ค่ะ
2475 ปัญหามันเศรษฐกิจตกต่ำหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งฉะนั้นเรื่องปากท้องของประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ใช่มาจากเศรษฐกิจ ฮะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณจะสำเร็จหรือล้มเหลวดูที่ว่าสามารถที่จะบริหารประเทศให้ประชาชนกินอิ่มนอนอุ่นได้หรือไม่
อืม ค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์ 2475 ก็เช่นเดียวกันสืบเนื่องมาจากเศรษฐกิจของประเทศเกิดภาวะเงินฝืดแล้วก็ต้องปลดข้าราชการออก
ค่ะ ค่ะ อืม
และก็เป็นเหตุหนึ่งในการนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครองประกอบกับ นักเรียนไทยที่ไปเรียนหนังสือในต่างประเทศในขณะนั้น
ค่ะ อืม
ก็ได้ไปเห็นว่าประเทศที่เขาเจริญเนี่ยเขาปกครองในระบบประชาธิปไตย ก็อยากจะนำเอาการปกครองในประเทศทางตะวันตกเนี่ยมาใช้กับประเทศไทยเพื่อจะให้เราเนี่ยเจริญเยี่ยงอารยประเทศที่ตัวเองไปเรียนด้วย
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือเป็นที่มาของการเปลี่ยนแปลงการปกครองในวัน ย่ำรุ่งของวันที่ 24 มิถุนายน 2475
ค่ะถือว่าเป็นการปฏิวัติครั้งแรกเลยใช่ไหมคะเนาะ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยที่เปลี่ยนแปลงการปกครอง
แต่อาจารย์ปรีดีเรียกว่าเป็นการอภิวัต
อภิวัต
ไม่เรียกว่า revolution เรียกว่า
ค่ะ
evolution
ค่ะ
คือเป็นการอภิวัต
ค่ะ
และอาจารย์ปรีดีเนี่ยเป็นผู้มีคุณูปการต่อประเทศเรามาก
ค่ะ
หนึ่งเปลี่ยนแปลงการปกครองสองได้ตั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ค่ะ
สถาบันใดเชิดชูชาติ
ค่ะ
สถาบันนั้นธรรมศาสตร์และการเมืองเมื่อก่อนชื่อว่าอะไรธรรมศาสตร์และการเมืองนะ
อืม ใช่ค่ะ
ตอนหลังตัดคำว่าการเมืองออกไป
อืม
แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ
และผู้เป็นบุคคลสำคัญเป็นหัวหน้าเสรีไทยนะครับตอนสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม ค่ะ
ขณะที่รัฐบาลจอมพลป.ไปเข้าข้างฝ่ายอักษะ
ค่ะ
อาจารย์ปรีดีเห็นแล้วอนาคตไม่มีทางที่จะชนะ
อืม
ก็เข้าข้างฝ่ายสัมพันธมิตรเป็นเสรีไทย
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เราไม่ต้องตกเป็นเมืองขึ้น
อืม
ข
ค่ะ
องอังกฤษของฝรั่งเศส
ค่ะท่านคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของประชาชนว่าต้องเท่าเทียมกัน
ครับ ครับ
ลูกคนยากคนจนลูกชาวบ้านก็มีโอกาสได้เรียนในระดับสูงขึ้น
ครับ ใช่ครับ
นะคะ
ธรรมศาสตร์เป็นอะไรแห่งแรกที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้สามัญชนได้เรียนหนังสือ
ใช่ค่ะ
ได้เรียนในระดับมหาวิทยาลัย
อืมซึ่งก่อนหน้านั้นยากมากเลยนะคะค่ะ
ฉะนั้นวันนี้ ยากมากครับ
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยหลายคนก็กังวลในกรณีของผู้บริหารมหาลัยเนี่ย
ค่ะ
ว่ายังมีจิตวิญญาณของธรรมศาสตร์อยู่หรือไม่
อืมอืม
เพราะเมื่อคืนเนี่ยผมดูข่าว ทางมหาลัยธรรมศาสตร์นี้ได้ตำหนิ จานิวในกรณีที่ ได้ มา พูดง่ายๆว่าได้เรียกร้อง ได้ฟ้องต่อสังคมว่าต้องตรวจสอบอย่างแข็งแรงในกรณีการก่อสร้างอุทยานราชภัฏ
ค่ะ ค่ะ
พูดง่ายๆเพื่อที่จะบอกกับสังคมว่าการตรวจสอบต้องตรวจสอบอย่างเท่าเทียมเสมอภาค
อืม
ทั้งฝ่ายทหารและทั้งฝ่ายอื่นๆ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าถูกตำหนิคล้ายๆกึ่งตำหนิจากธรรมศาสตร์ว่าทำไมไม่ทำกิจกรรมอยู่เฉพาะในรั้วมหาวิทยาลัย
ค่ะ อืม ค่ะ <laughs> อันนี้ก็ทำให้นักวิชาการหลายท่านที่เขารักประชาธิปไตยส่งเสริมสิทธิการมีส่วนร่วมของเยาวชนของประชาชนเขาส่ายหัวไปตามๆกันนะคะ
ครับ
เพื่อนก็ส่งเฟซส่งไลน์มาบอกโอ้ทำไมเป็นอย่างนี้สถาบันของเธอบอกว่าแหมมันคนละยุคกันนะคนนี้เขาอาจจะไม่รับการปลูกฝังจิตสำนึกความเป็นประชาธิปไตยก็คือมันยังอ่อนแออยู่นะคะในจิตสำนึกของเขานะคะก้นบึ้งของเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นวันที่10ธันวาคมก็อยากที่จะขอให้คณาจารย์ทุกท่าน
ใช่ ครับ ครับ ครับ
ผู้บริหารทุกท่านของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่มาจากคำว่าธรรมศาสตร์และการเมืองเนี่ย
ครับ
ได้ตระหนักถึงผู้ก่อตั้ง
ครับ
มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะว่า ท่านมีเจตจำนงอย่างไรนะคะให้สิทธิเสรีภาพความเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็คงจะจำได้ว่าที่หอประชุมของมหาวิทยาลัยเปิดประตูตลอดเวลาในอดีตที่ผ่านมานะคะ
ครับครับได้ดีครับประชาชนก็สามารถที่จะเข้าไปใช้ได้
โอ้ให้ใช่ไปใช้ใช่ไปใช้กิจกรรมอะไรโอ้โหเปิด
โอ้
วงเสวนาอภิปรายบรรยายแม่ปราศัยก็ยังได้เลยนะคะทางด้านการเมืองนี่เป็นความงดงามในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ใช่ครับนี่คือความงดงามของธรรมศาสตร์และผมเสียดายมากมีข้อความ
ค่ะ
เป็นบทกวีเขียนไว้บนตึกนะครับ
อืม
บนตัวตึก
ค่ะ
หลังหนึ่งในธรรมศาสตร์ที่ท่าพระจันทร์แต่วันนี้ผมไปผมไม่เจอแล้ว
ค่ะ อ๋อเอาออกแล้วเหรอคะ
ครับมันมีข้อความเขียนว่า
ค่ะแต่จำได้นะ
พ่อสร้างชาติด้วยสมองและสองแขน
ค่ะ
พ่อสร้างแคว้นธรรมศาสตร์ประกาศสี
ค่ะ
พ่อของข้านามระบือชื่อปรีดีแต่คนดีเมืองไทยไม่ต้องการ
ปรีดี ค่ะ
ไอ้ข้อความนั้นมันหายไปกับช่วงหลังเนี่ย
ค่ะ
เมื่อก่อนผมเห็นปรากฏอยู่ที่ตึก
อืม
หนึ่ง
ค่ะ
ใน มหาลัยธรรมศาสตร์ที่ท่าพระจันทร์
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ไม่มีแล้วครับ
ค่ะค่ะก็คงจะต้องไปทวงถามท่านอธิการบดีว่าป้ายนั้นหายไปไหนทำไมถึงเอาออกไปนะฮะซึ่งมันมีความหมายอยู่แล้วและบันทึกประวัติศาสตร์ด้วย
<laughs> ครับ ครับ มีความหมายมากครับ ครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนที่สร้างคุณูปการสำหรับประเทศไทยและคนไทยมามากมายนะคะ
ครับ และโดยเฉพาะพลเอกพระยาพหลพลพยเสนาในที่เป็นหัวหน้าคณะราษฎรในการเปลี่ยนแปลงการปกครองในต้องชื่นชมกองทัพน่าจะเอามาเป็นแบบอย่าง
ค่ะ
ของบรรพชนหรือของทหารที่รักระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
ท่านเป็นทั้งผบ.ทบ.ท่านเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีแต่ตอนที่ท่านเสียชีวิตเนี่ยผมเคยพูดในรายการหลายครั้ง มีเงินติดตัวเพียง12 บาท
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะจัดงานศพได้คนเป็นถึงอดีตผบ.ทบ.เป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรีรัฐบาลในขณะนั้นต้องเข้ามา จัดงานศพให้พันเอกพระยาพหลพลพยเสนาหรือพลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา
อืม ค่ะ
ท่านนี่เป็นเจ้าของวาทะอยู่ วาทะหนึ่งที่เป็นที่กล่าวขวัญกันในทางประวัติศาสตร์เกิดเป็นพยัคฆ์ต้องรักลายเกิดเป็นชายต้องรักชาติ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ท่านก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับกองทัพคนหนึ่งที่รักระบบ
ค่ะ ค่ะ
ประชาธิปไตยครับ
ไม่ได้มีทรัพย์สินไปซุกซ่อนไว้ตรงไหน
ไม่มีเลยครับ
ไม่ได้โอนฝากไว้คนนั้นคนนี้
ครับ
นะฮะอันนี้ก็คือความซื่อสัตย์สุจริตนะที่ได้เห็นว่าท่านก็ใช้
ครับ
เมื่อมีค่าตอบแทนที่เป็นภาษีจากประชาชนท่านก็ใช้แค่นั้น
ครับ ครับ
ไม่ได้ไปหวังใหญ่โต
ครับ
แล้วโลภนะคะแล้วไม่เบียดบังไม่ฉ้อราษฎร์บังหลวงนะคะ
ครับ ในครอบครัวของท่านทุกวันนี้ก็ได้เจอได้พบกันอยู่ผมก็ภูมิใจในความเป็น ครอบครัวของท่านพลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา
ค่ะ
ชื่อเดิมก็ชื่อพจน์
อืม
พหลโยธิน
ค่ะค่ะ
ท่านสุดยอดจริงๆท่านก็เป็นทหารนักประชาธิปไตย
ค่ะ
ที่ได้รับสมญานามว่าเชษฐบุรุษ
อืมค่ะ
จบจากเยอรมัน
ค่ะ
ฉะนั้นวิธีคิดอะไรต่างๆก็ เป็นประชาธิปไตย
อืมค่ะโอ้แถบยุโรปเยอรมันนี่เขาเคร่งมากเลยนะคะใครที่ได้ไปศึกษาไปเรียนต่อที่นั่นแล้วเนี่ยจะได้รับการปลูกฝังอุดมการณ์ประชาธิปไตยอย่างเข้มแข็งกลับมาทุกรายนะคะก็มีเพื่อนหลายคน
ครับ ครับ
<laughs> นะคะกลับมาปุ๊บปรากฏว่ารัฐบาลทหารในบางยุคนี่ก็สงสัย <laughs> เลยตามประกบเลย
ครับ
<laughs> ว่านี่จะมาก่อการปั่นป่วนอะไรหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่นะคะคือว่าเขาเข้าใจไงว่าหลักสิทธิเสรีภาพนั้นมันต้องมาจากประชาธิปไตยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ แต่ท่านรัฐมนตรีครับเรา 83 ปีไม่ใช่น้อยเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองตั้งแต่วันที่
อืม
10 ธันวา
เป็น ถ้า
75 จนถึงวันนี้เนี่ย
ใช่ถ้าเป็นคนก็เป็นคุณทวดแล้วนะ
โอ้โหแต่เรามีแต่อนุสาวรีย์
83 อ่ะ ค่ะ
เราไม่มีประชาธิปไตย
ใช่เมื่อเช้านี้
เหมือนกับว่าประชาธิปไตยตายไปแล้วหรือไงมันมีแต่อนุสาวรีย์แต่ยังไม่มีประชาธิปไตย
ค่ะ ค่ะ
คือประชาธิปไตยในประเทศไทยเนี่ยมันเหลือแต่อนุสาวรีย์เท่านั้นเอง
ใช่ ท่านสามารถแก้วมีชัยส่งไลน์มาเมื่อเช้า
ครับ
มี กำลังสร้างไงภาพอนุสาวรีย์ที่กำลังสร้างมีร้านนั่งร้านอยู่เต็มเลยนะท่านบอกว่าเนี่ย
อ๋อ
เรียกว่าเราร่วมกันสร้างประชาธิปไตย
ครับ
นะฮะไม่ใช่สร้างแค่อะไรอะ
แค่อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์
เป็นแค่สิ่งปลูกสร้าง
ใช่ใช่อันนี้เราไม่ได้เน้นสิ่งปลูกสร้างเราอยากจะได้ความเป็นประชาธิปไตย
ครับ
นะฮะเนื้อแท้มันอยู่ตรงนั้นนะถึงสื่อออกมาแต่นี้วันนี้ก็เหมือนกันเพื่อนก็ไลน์มา เมื่อวาน ว่าพรุ่งนี้เนี่ยวันหยุด <laughs> ไลน์มาวันที่9นะ จะหยุดทำไมอ่ะไม่มีรัฐธรรมนูญอ่ะ <laughs> อย่างเงี้ยนะคะก็
มีวันรัฐธรรมนูญแต่ไม่มีรัฐธรรมนูญ
ไม่มีรัฐธรรมนูญแล้วหยุดทำไมเขาบอกงี้นะไปหยุดทำไมนะคะก็คือประชาชนตื่นตัวมากเลยอาจารย์เดี๋ยวนี้ตอนนี้นะคะไม่ว่าจะคนที่เราดูว่าเขาเงียบๆเฉยๆเขาคงไม่สนใจการเมืองไหมปรากฏว่าโอ้โหส่งไลน์ข้อความมาแต่ละคำคมมากเลยนะคะนั่นแสดงว่าเขาสนใจและติดตามอยู่และเชื่อเลยว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่หลายท่านที่เปิด
ครับ ครับ
TV24 ก็คือนักประชาธิปไตย
นี่แหละเป็นความหวังวันนี้ประชาชนทั่วประเทศได้ตื่นตัวทางการเมือง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ในสมัยก่อนถึงจะอย่างไรก็ตามตื่นตัวอยู่เฉพาะในกลุ่มชนชั้นกลางในกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
เฉพาะนิสิตนักศึกษาในมหาวิทยาลัย
ค่ะ
วันนี้ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรทั่วประเทศได้ตื่นตัวมารับรู้ทางการเมือง
อืมอืม
ทำไมจึงเป็นอย่างนี้
อืม
ผมวิเคราะห์ การเลือกตั้งในประมาณปี 2544 นายกทักษิณขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีพรรคไทยรักไทยได้เป็นรัฐบาล
ค่ะ เป็นรัฐบาลค่ะ
และเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งบริหารประเทศและปรากฏว่าทำให้ประชาชนเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ
เขาเข้าใจว่าโอ้ประชาธิปไตยเนี่ยสามารถทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
บางคนเรียกว่าประชาธิปไตยที่กินได้
ใช่เพราะทำให้เขามีกินมีใช้
นี่ก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนรู้สึกว่าเอ้ยการเลือกตั้งมีคุณค่าต่อเขา
ใช่
ระบอบประชาธิปไตยมีค่าต่อเขา
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยประชาชนก็เข้ามามีส่วนร่วมเข้ามารับรู้เข้ามา
ใช่ใช่ ค่ะ
เสียดายถ้าหากว่าระบบการเลือกตั้งหรือระบอบประชาธิปไตยถูกทำลายเนี่ยเพราะเขาถือว่า
ค่ะ
มีประโยชน์ต่อการทำมาหากินต่อการดำเนินชีวิตของเขาและที่สำคัญในอดีตเนี่ยการแข่งขันกันทางการเมืองเนี่ยจะสู้กันด้วยวาทกรรม
ค่ะ ค่ะ
แต่ในยุคที่ไทยรักไทยเป็นรัฐบาลเนี่ยพยายามเอานโยบาย มาต่อสู้มาแข่งขันทางการเมือง
ค่ะ
ว่า ถ้าเป็นรัฐบาลแล้วจะทำอะไรที่ให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนบ้าง
ก็มีโอกาสได้อยู่เบื้องหลังในยุคนั้นพอดีช่วงนั้นพอดีเลยก่อนหน้านั้นก็อยู่พรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหมคะ
นะ ครับ ครับ ครับ
ทีนี้พอท่านเชิญมาร่วมคิดใหม่ทำใหม่ด้วยกันนะคะในฐานะคนเหนือเจ้าด้วยกันเนี่ยนะก็เลยเอาลองมาดูโดยผ่านมติการโหวตของชาวพะเยา
ครับ ครับ ครับ
ว่าจะอยู่ประชาธิปัตย์หรือจะไปคิดใหม่ทำใหม่ เขาก็อภิปรายกันปุ๊บแล้วโหวต9อำเภอใช้เวลา5วัน
โอ้
นะ2วัน2วัน2วันแล้วก็เหลืออีกครึ่งวันก็9ครบ9พอดีปรากฏมีเป็นเอกฉันท์บอกย้ายมาลองของใหม่คิดใหม่ทำใหม่แล้วพอเข้าไปปุ๊บ นะท่านตั้งคณะทำงานยกร่างนโยบายพรรค โอ้โหเก่งมากเลยนะฮะเราได้เห็น
ได้ทำวิจัยได้ศึกษาว่าประชาชนต้องการอะไร
ใช่ท่านบอกว่า ใช่ท่านบอกว่าเนี่ยกระทรวงศึกษาเนี่ยด้านการศึกษาด้านเศรษฐกิจนะคะและด้านการเกษตรด้านแรงงานด้านครอบครัวสังคมดิฉันได้รับผิดชอบด้าน
อ๋อ
สังคมนะฮะ แล้วไปตั้งคนนอกมาก็ได้แล้วแต่เลยแล้วแต่หัวหน้าคณะเลยแล้วก็นัด
ครับ
present ค่ะท่านนั่งหัวโต๊ะเลยนะนั่งหัวโต๊ะเลยแล้วก็ประธานคณะ ก็นั่งล้อมปุ๊บแล้วทีมงานก็นั่งข้างหลังไปแล้วก็ present แต่ละด้านแต่ละด้านแล้วก็ซักถามกันอภิปรายซักถามกันเลยแล้วท่านให้สิทธินะว่าข้ามคณะกันก็ได้นะแล้วเสร็จแล้วก็ถ้าสามารถชี้แจงผ่านแล้วถูกใจที่ประชุมผ่านปุ๊บเอามาเป็นนโยบายพรรคโอ้โหของดิฉันก็ด้านสังคมด้านเด็กสตรีก
ครับ
็ครั้งเดียวผ่าน
ท่านใช้คนตามความสามารถ
นะฮะ อ๋อใช่ตรงนี้เราได้เห็นเบื้องหลังว่าอ๋อท่านไม่ใช่บอกว่าให้ข้าราชการมาเขียนเขียนเขียนให้แล้วทำแผนภาพแจกไม่ใช่
ใช่ใช่ ใช่ เพราะเมื่อก่อนการบริหารประเทศขึ้นอยู่กับสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
นะคะ ถูกต้อง
รัฐบาลก็มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือ ทำตามที่สภาพัฒนาเศรษฐกิจได้เสนอมาแต่ในยุคไทยรักไทยเนี่ยนายกทักษิณเนี่ยถือว่า
ค่ะ
รัฐบาลที่มาจากประชาชนต้องรับผิดชอบต่อนโยบายที่ไปแถลงไว้หรือไปหาเสียงไว้กับประชาชน
ค่ะ
ตอนนั้นพรรคบางพรรคไม่เชื่อว่านโยบายเหล่านั้นจะนำมา
<laughs> ใช่โอ้โห
ปฏิบัติได้
เยาะเย้ยถากถาง
นะ 30 บาทรักษาทุกโรคก็30 บาทตายทุกโรค
<laughs> ใช่ค่ะ
กองทุนหมู่บ้านก็ไม่รู้เอาเงินจากไหนมาที่จะ
ค่ะ ออกมา
มาให้กองทุนละ1 ล้านตั้งหลายหมื่นหมู่บ้าน
ใช่ ค่ะ
70,000 หมู่บ้าน
ใช่ใช่
ประมาณนั้น
อืม
ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าที่จริงประเทศของเราเริ่มเข้ารูปเข้ารอย พัฒนาจากหลายพรรคมาเป็น2 พรรคแล้วก็แข่งขันกันเรื่องนโยบาย
ค่ะ ค่ะ
ไอ้พรรคเจ้าวาทกรรมที่ใช้
อือฮึ
วาทะหรูๆวาทะประดิษฐ์ประดอยคำพูดเนี่ยค่อยๆร่อยหรอเหมือนกันเพราะประชาชนต้องการ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นโยบายต้องการประโยชน์ที่เขาจะได้รับจาก
ค่ะ
การบริหารประเทศของรัฐบาล
คือในอดีตนั้นก็อาจจะอาศัยชื่อเสียงของพรรค
ครับ
ความเก่าแก่ของพรรค
ครับ
สองหัวหน้าพรรค
ครับ
ใช่ไหมคะอันนี้ค่ะ แต่ว่าพอมา 2544 ก็เป็นยุคเปลี่ยนจากการเมืองมาเป็นการเมืองเชิงนโยบายโดยท่านทักษิณชินวัตรนะฮะก็เลย
ครับ ใช่ครับ
เวลาไปบรรยายที่ไหนเรื่องการเมืองการปกครองเนี่ยจะชี้ให้เขาเห็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ว่าการเมืองเชิงนโยบายเนี่ยมันจะต้อง มีกึ๋นอะนะนักการเมืองทุกคนต้องมีกึ๋นมีมันสมองแล้วนะผู้เลือกตั้งแต่ละเขตเขาต้องพกแบกเอาปัญหาของประชาชนในพื้นที่ของเขาแบกเข้ามาสู่พรรคใช่ไหมฮะเอามานำเสนอแล้วก็ให้พรรคนั่นน่ะมาคิดดูซิว่าคุณจะเอานโยบายอะไรลงมาแก้ปัญหาตรงนี้ให้ประชาชนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าพรรคนั้นมันเป็นสถาบันพรรคการเมืองมันมีคุณค่าต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนเป็นเส้นลงไปอย่างนี้นะคะทีนี้
ครับ แล้วได้สร้างวัฒนธรรมทางการเมืองบอกว่าเอ้ยมาแข่งกันด้วยนโยบายเถอะ
ใช่
ไอการที่ประดิษฐ์ประดอยคำพูดมาด่ากันเนี่ยด่ากันจนประเทศสึกหรอหมดแล้วประชาชนไม่เคยได้รับประโยชน์อะไรเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือเหตุผลหนึ่งที่การซื้อเสียงเกิดขึ้นได้เพราะว่าที่ไปหาเสียงมาในอดีตนั้นเนี่ย ใครจะเป็นนายกใครจะเป็นรัฐมนตรีใครจะเป็นสสประชาชนอยู่เท่าเดิมไม่มีอะไรที่ดีขึ้นในชีวิต แต่พอมาวันหนึ่งเขาได้เจอว่า มีพรรคการเมืองบางพรรคที่ไปบอกว่าจะทำนั้นทำนี้ทำโน้นเนี่ยสามารถทำได้จริงๆ
ค่ะ
ฉะนั้นประชาชนก็เริ่มให้ความสำคัญกับนโยบาย
ใช่ค่ะเพราะแค่ กุมภาเลือกตั้งมีนาเมษาเริ่มเลย
ครับ
นำร่องจำได้30 บาทรักษาทุกโรคนำร่อง4จังหวัด 1ใน4จังหวัดนั่นคือพะเยา
โอ้
นะคะ
บัตรประชาชนก็เปลี่ยนเป็นสมาร์ทการ์ดอะ
อ๋อใช่ค่ะ
ของเล็กๆก็ทำให้มีคุณค่าเมื่อก่อนทำ6 เดือนกว่าจะได้นะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะพักชำระหนี้ก็ทำได้ค่ะ
บ้านผมราคายางพาราในอดีตเนี่ยราคาตกต่ำมาก
ค่ะ
ท่านก็ไปคุยกับประเทศผู้ผลิตยาง
ค่ะ
ประเทศอินโดนีเซียประเทศมาเลเซียและประเทศไทยว่าประเทศผู้ผลิตเนี่ยน่าจะมาตกลงและกำหนดราคา
อืม จับมือกัน ค่ะ ใช่ จับมือกันค่ะ
ก็ทำให้ราคายางในวันนั้นก็ราคายางพุ่งสูงขึ้น
ใช่ ราคาต่ำไม่ขายพร้อมกันราคาขึ้นขายพร้อมกัน
อย่าไปแข่งกันตัดราคากัน
ใช่ค่ะ
แล้วผมชอบมากมอตโต้คติพจน์ของพรรคบอกว่า Rethink Thailand
อ่า ค่ะ อืม
คิดใหม่ทำใหม่เพื่อไทยทุกคน
ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากครับ
<laughs> พรรคอื่นตามไม่ทันนะไปเร็วมากเลยค่ะ
นี่คือวิธีคิดนะครับ มันสู้กันด้วยวิธีคิด
ค่ะใช่ค่ะก็เรียกว่าได้เห็นทีมงานองคาพยพของคนรอบข้างของท่านทักษิณนะฮะก็มีท่านนำเนี่ยคือบางทีเราก็คิดไม่ออกเราคิดได้แค่นี้เสนอไปท่านแค่ท่านต่อยอดออกมาเลยนะฮะโอ้อย่างเช่นบอกว่า
ครับ
ท่านบอกว่าช่วยผมคิดหน่อยบอกรัฐมนตรีทั้งหมดนะผมอยากจะแก้ปัญหาความยากจน เราบอกว่าท่านคะปัญหาความยากจนไม่ยากนะคะท่านต้องแยกสาเหตุความจนออกมาซะก่อนเพราะว่าสาเหตุความจนมันต่างกันอย่างเช่นหัวหน้าครอบครัวป่วยเรื้อรังก็จน ถูกต้มตุ๋นหลอกลวงก็จน
ครับ
นะฮะหนี้สินล้นพ้นตัวก็จน เรื่องที่ดินเนี่ยแค่เรื่องที่ดินเนี่ยยังแยกย่อยออกไปว่าหนึ่งไม่มีที่ดินก็จนมีน้อยก็จนมีและไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็จนท่านแยกออกมาแล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็ให้กระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องเรื่องนั้นรุมเข้าไปแก้ตรงนี้ความจนน่าจะหมดท่าน
ทำสงครามกับความยากจน
ความไวของท่านเกิดจากอะไรได้ไหมพอฟังปุ๊บดีมากเป็นความคิดที่ดีมากนะคะแล้วท่านบอกว่าต้องทำโปรไฟล์คนจน
ครับ
ก็เลยขึ้นทะเบียนคนจนไงคะเห็นไหมความเร็วของท่านน่ะแล้วท่านก็ต่อยอดได้ก็ตั้งโต๊ะทุกอำเภอทั่วประเทศ มีกรอกให้ความจน7ข้อและอื่นๆข้อที่8
ครับ
นะชาวบ้านจำได้นะปีนั้นนะฮะไปลงไปกรอกกันปุ๊บท่านก็เอาเหล่านั้นมาแก้เป็นรูปธรรม
แล้วทีมงานที่ท่านเอามาทำงานในตอนนั้นไม่ต้องอะไรอื่นหรอกครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีคุณค่าไม่มีความสามารถจริงๆเนี่ยวันนี้คงไม่ถูกเรียกใช้
ใช่
ท่านนั้นก็คือดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์
ค่ะค่ะ
แล้วอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งมีบทบาทสำคัญมากแล้วก็เขียนไว้ในหนังสือโลกปรับประเทศไทยต้องเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชื่อดร.สุวิทย์เมสินทรีทั้งสองท่านเป็นศิษย์เคลล็อก
ค่ะ ค่ะ
เป็นศิษย์ฟิลิปคอตเลอร์เคยเขียนหนังสือร่วมกับฟิลิปคอตเลอร์นักการตลาด
ค่ะ อืม ค่ะ
ปรมาจารย์ทางด้านการตลาด
ค่ะ
ท่านบอกว่าตั้งแต่ประเทศไทยมีรัฐบาลมานะสุวิทย์เมสินทรีเขียนเองนะไปเปิดดูได้เลยในหนังสือเรื่องโลกเปลี่ยนประเทศไทยต้องปรับบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลไทยตั้งแต่มีมารัฐบาลที่มีความรู้ความสามารถใช้ความรู้ความสามารถในการบริหารประเทศเนี่ย คือรัฐบาลพันตำรวจโทขอโทษรัฐบาลดร.ทักษิณชินวัตรกับรัฐบาลของ พลเอกชาติชายชุนวัน
ค่ะ
สุวิทย์เมสินทรีฟันธงอย่างนั้นเลยนะครับผมไปอ่านใน
อืมใช่ค่ะ
โลกเปลี่ยนประเทศไทยปรับ
ใช่ใช่ค่ะ
ฉะนั้นท่านเรียกร้องบอกว่าคนที่มาเป็นรัฐบาลเนี่ยต้องมีกึ๋นต้องมีความรู้มีความสามารถแต่ท่านบอกว่ามีสองรัฐบาลที่ใช้ความรู้ความสามารถในการบริหารประเทศก็คือรัฐบาลของนายกทักษิณชินวัตรกับนายกชาติชายชุนวันครับ
ถูกต้อง ค่ะ ค่ะก็เสียดายนะคะว่าช่วงเวลาน้อยนิดนั่นก็คือรัฐบาลพรรคเพื่อไทยของท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรอันนี้ก็ไม่ธรรมดาเลย
ครับ
นะคะคิดเมกะโปรเจกต์ขึ้นมาเห็นไหมคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นแล้วว่านักการเมืองก็ต้องปรับปรุงตัวเองนะคะให้ทันกับโลกเพราะว่าประชาชนเขาไปไกลแล้วนะประชาชนเปิดเว็บไซต์ได้นะฮะเข้า
ครับ
Facebook ได้นะมีอีเมลมีไลน์ส่งหากันได้เพราะฉะนั้นประชาชนเขาก็เรียนรู้การเปลี่ยนแปลงของโลกเพราะฉะนั้นถ้านักการเมืองคนใดพรรคใดยังคล่ำคลึอยู่เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะไปบล็อก <laughs> ไม่ให้ประชาชนได้เลือกสวตรงโอ้โหโบราณมากแล้วประชาชนเขาไปไกลแล้วว่าสิทธิเสรีภาพเนี่ยเขาเลือกได้นะฮะประชาชนเขาเลือกตัดสินใจได้เพราะฉะนั้นเวลาไปต่างจังหวัดนะท่าน เราแทบไม่ต้องพูดนะ ฟังประชาชนบรรยายการเมืองให้ฟัง <laughs> เป็นฉากๆเลยนะครับเขาติดตามใกล้ชิด
เมื่อก่อนผมอยู่บนเวทีปราศัย ประชาชนไม่ได้มาฟังพวกเราว่าเก่งกล้าอะไรหรอกบางคนมาให้คะแนนแล้ว
อืม
เอ้คนนี้พูดเข้าท่าคนนี้พูดไม่เข้าท่า
<laughs> ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้อย่าดูถูกประชาชนนะ
ค่ะ
หลายๆคนยังดูถูกประชาชนที่จริงประชาชนมีความรอบรู้เรื่องประชาธิปไตยเนี่ยดีกว่าหลายๆคนที่บริหารประเทศเสียด้วยซ้ำไป
อืม ใช่ ใช่ คือความคิดดูถูกเนี่ยแม้กระทั่ง น้องนักศึกษานะ
ครับ
ไปมีกิจกรรมเพื่อสะท้อนกระตุ้นให้ทุกคนเนี่ยมาตรวจสอบ
ครับ
นะความโปร่งใสของอุทยานราชภัฏ
ครับ
ก็ยังไปว่าเขาอีกคนระดับรัฐบาลนะ
ครับ
ว่า รับเงินมาเท่าไหร่
ใช่ใช่
ได้ค่าจ้างมาใช่ไหมอย่างเงี้ยเป็น
คิดได้แค่นั้นแหละ
ฮะ ค่ะค่ะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เรียกว่าวาทกรรมทางการเมือง ที่เสียดสีวาทกรรมทางการเมืองที่ดูถูกอุดมการณ์ความคิดนะของคนอื่นนั้นเนี่ย
ครับ
มันน่าจะหมดยุคไปแล้วนะคะน่าที่จะแสดงกึ๋นแสดงความคิดนะคะและที่สำคัญก็คือว่าให้สิทธิ์การมีส่วนร่วม ค่ะเพราะนั้นก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อนะคะยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนะซึ่งเป็นวันหยุดแต่เรายังไม่มีรัฐธรรมนูญใช้นะคะสักครู่ค่ะ